มาตรการผ่อนปรนแรงงานต่างด้าวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอ แนวทางการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวในช่วงโควิด-19 ระลอกใหม่ และการบริหารจัดการผู้ต้องกัก เพื่อให้สามารถตรวจสุขภาพและต่อวีซ่าได้ทันตามกำหนด โดยกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องบริหารจัดการรวมทั้งสิ้น 2,335,671 คน ดังนี้ 1. กลุ่มที่ถือบัตรสีชมพู กลุ่มแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรี 20 สิงหาคม 2562 ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสุขภาพและขอต่อวีซ่าครั้งที่ 2 ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2564 ให้ขยายระยะเวลาออกไปอีก 6 เดือน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 กลุ่มแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรี 4 สิงหาคม 2563 ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสุขภาพและขอต่อวีซ่าครั้งที่ 1 ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2564 ให้ขยายระยะเวลาออกไปอีก 6 เดือน ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 2. กลุ่มแรงงานต่างด้าวตาม MOU กลุ่มแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรี 10 พฤศจิกายน 2563 และกลุ่มแรงงานต่างด้าวตาม MOU ที่วาระการจ้างงานครบ 2 ปี ทั้งสองกลุ่มอยู่ระหว่างตรวจสุขภาพและขอต่อวีซ่า จึงขอขยายระยะเวลาออกไปอีก 6 เดือน โดยสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2565 3. กลุ่มแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรี 29 ธันวาคม 2563 อยู่ระหว่างยื่นลงทะเบียน คาดว่ามีจำนวนประมาณ 500,000 คน จึงเสนอให้มีการจัดเก็บข้อมูลอัตลักษณ์บุคคล เพื่อการพิสูจน์ตัวตนของคนต่างด้าว และความมั่นคงของประเทศ ในช่วงเวลาเดียวกับที่ตรวจโควิด-19 ภายในวันที่ 16 เมษายน 2564 4. กลุ่มผู้ต้องกักที่เป็นคนต่างด้าว 3 สัญชาติ ได้แก่ กัมพูชา ลาว และเมียนมา ประมาณ 500 คน ปัจจุบันอยู่ระหว่างรอการส่งกลับ เนื่องจากประเทศต้นทางจำกัดจำนวนการรับคนต่างด้าวกลับประเทศ จึงขอความเห็นชอบให้ผู้ต้องกักสามารถทำงานกรรมกรและงานบ้านได้ จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 เมื่อครบกำหนดเวลาแล้วต้องส่งกลับประเทศต่อไป